อะไรกันครับเนี่ยล่าสุดแรงงานเขมรประมาณสักแปดร้อยคนโดนไล่ออกแบบไม่ทราบสาเหตุจากโรงงานจีนนะครับแถมเลิกจ้างอย่างเดียวยังไม่พอเงินชดเชยเนี่ยก็ไม่มีให้สักกระแดงเดียวโอ้แบบนี้ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยบักฮุนเซนบอกว่าให้คนเขมรทุกคนเนี่ยกลับไปทำงานที่โรงงานของประเทศจีนมันจะเชื่อได้หรือเปล่าครับเนี่ยอยู่ดีๆก็โดนลอยแพกันซะแบบนี้อย่าบอกนะครับว่าหลังจากนี้จะเดินทางเข้ามาของานทำที่ประเทศไทยอีกไม่เอานะก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกเกี่ยวกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนะแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนะก็ต้องกับงามๆขอบพระคุณมากแต่ถ้าใจดีไปกว่านั้นนะครับตอนนี้ช่องน้ามี Super Thanks ด้วยนะถ้าใครที่อยากจะสนับสนุนช่องน้าแบบเป็นหนังเป็นเนื้อมากกว่าที่จะกดไลค์นะครับก็จัดให้หน่อยกันละกันใครที่กดให้แล้วเนี่ยก็กราบขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขาก็กำลังเซ็งแซ่กันไปตามๆกันอย่างที่รู้กันนะครับณปัจจุบันนี้เนี่ยบักฮุนเซนก็ได้มีการทำแคมเปญเรียกร้องให้แรงงานกัมพูชาเนี่ยเดินทางกลับประเทศให้หมดนะครับเพื่อที่จะไปพัฒนาประเทศกัมพูชาไม่ต้องอยู่หรอกประเทศไทยเนี่ยเราควรที่จะกลับมาพัฒนาประเทศของเราไม่ควรที่จะพัฒนาประเทศไทยเพราะที่ประเทศไทยเจริญก้าวหน้ามาได้ถึงปัจจุบันนี้ส่วนหนึ่งก็เพราะแรงงานของกัมพูชานี่แหละที่อยู่เบื้องหลังคอยทำงานให้กับพวกเขาแล้วก็มีการออกมาให้ความมั่นใจกับแรงงานทุกๆคนนะครับว่าถ้ากลับไปที่กัมพูชาแล้วเนี่ยทุกคนจะมีงานให้ทำมากจนเพียงพอกับความต้องการแล้วก็มีการเคลมไว้ด้วยนะครับว่าตอนนี้ได้ติดต่อโรงงานของประเทศจีนเอาไว้รองรับแรงงานกัมพูชาที่กำลังจะกลับมาจากประเทศไทยทุกๆคนซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะทราบกันมาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับเพียงแต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยมันเริ่มมีความวุ่นวายเกิดขึ้นในกัมพูชาแล้วนะครับเพราะหลังจากที่ชาวเขมรเริ่มทยอยทยอยทะแยงทะแยงกลับไปที่กัมพูชาเนี่ยไม่เห็นจะมีงานอะไรให้ทำเลยนะครับโรงงานเนี่ยก็มีพนักงานเต็มเอียดกันหมดแล้วมันก็เลยมีแรงงานกัมพูชาที่ก่อนหน้านี้เคยเดินทางกลับไปเนี่ยต้องการที่จะกลับมาประเทศไทยอีกหนึ่งรอบนะครับเพียงแต่ตอนนี้ด่านประเทศไทยเนี่ยก็ไม่ต้องการให้แรงงานกัมพูชาเหล่านั้นกลับมาแล้วนะเพราะประเทศไทยเราตอนนี้ยังอยู่ในช่วงมาตรการปิดด่านบ้างเปิดด่านบ้างนะครับก็แล้วแต่อารมณ์ทำให้แรงงานกัมพูชาตอนนี้ก็เริ่มที่จะแอบเข้าประเทศไทยแบบช่องทางธรรมชาติกันมากขึ้นช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยก็จับกันได้เป็นหลายสิบคนแล้วนะครับเพียงแต่ทว่าล่าสุดมันมีเรื่องที่ทำให้คนเขมรเนี่ยต้องเซ็งแซ่กันไปมากกว่าเดิมคูณสองคูณสามเลยก็ว่าได้เพราะในช่วงวันที่สิบที่ผ่านมานะครับโรงงานทำรองเท้าที่ชื่อว่าเลคอสซึ่งเจ้าของโรงงานเนี่ยก็เป็นคนจีนนะคือโรงงานนี้เนี่ยได้มีการสั่งเลิกจ้างแรงงานกัมพูชารวดเดียวประมาณแปดร้อยคนโดยที่ไม่มีการแจ้งล่วงหน้านะครับซึ่งการเลิกจ้างในครั้งนี้ก็ไม่มีเหตุผลอะไรแต่อย่างใดอยู่ดีๆก็มีประกาศเลิกจ้างส่วนเงินชดเชยอะไรนี้ก็ไม่ให้สักบาทนะครับทำให้แรงงานประมาณสักแปดร้อยกว่าคนเนี่ยยืนออกันที่หน้าโรงงานจะเข้าไปทำงานก็ไม่ได้เพราะโดนไล่ออกแล้วสุดท้ายพวกเขาก็เลยมีการชุมนุมกันหน้าโรงงานนั่นแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ถ้าจะไล่ออกแล้วทำไมถึงไม่มีการให้เงินชดเชยอะไรสักกระแดงเดียวซึ่งก็มีการประท้วงวันที่สิบจนถึงวันที่สิบเอ็ดนะครับสองวันอย่างไรก็ตามนะครับในตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานอะไรที่เกี่ยวข้องเข้ามาจัดการแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับดูเหมือนกับว่าแรงงานราวๆแปดร้อยคนเนี่ยจะโดนลอยแพยังไงก็ไม่รู้นะรัฐบาลก็ดูเหมือนกับว่าจะไม่สนใจพวกเขาเลยส่วนบริษัทจีนก็ยังคงนิ่งเฉยนะครับไม่มีตัวแทนเนี่ยออกมาชี้แจงอะไรแต่อย่างใดทำอย่างเดียวคือปิดประตูแล้วก็ไล่แรงงานเหล่านั้นออกมาอย่างกับหมูกับหมานะครับ และหลังจากนั้นไม่นานนะครับทางสื่อของกัมพูชาก็ได้มีการลงข่าวนี้เอาไว้ให้คนเขมรทุกคนเนี่ยได้ทราบซึ่งหลังจากที่พวกคนเขมรเขาได้ทราบเรื่องนี้นะครับโอ้โหพวกเขาก็ออกมาแสดงความไม่พอใจกันเป็นอย่างมากนะครับและส่วนหนึ่งเนี่ยก็สดไปที่ทางฮุนเซนด้วยนะ ว่าอะไรกันเนี่ยก่อนหน้านี้ผู้นำของเรารับปากเองไม่ใช่เหรอว่าในกัมพูชาเนี่ยมีงานทำตั้งเยอะตั้งแยะสามารถรองรับแรงงานที่กำลังจะเข้ามาจากประเทศไทยได้แล้วดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นสิขนาดแรงงานเก่ายังถูกไล่ออกจากบริษัท แล้วแบบนี้จะมีอะไรการันตีได้ว่าถ้าแรงงานทุกคนที่ทำงานอยู่ที่ประเทศไทยเดินทางกลับมาที่กัมพูชาแล้วเนี่ยทุกคนจะมีงานทำหรือก็มีคนเขมรบางคนนะครับไม่ต้องการให้เรื่องนี้เนี่ยมันไปถึงหูของประเทศไทยไม่งั้นเดี๋ยวประเทศไทยก็จะเอามาล้อเลียนพวกเขาอีกว่าตอนนี้เนี่ยคนที่กัมพูชานั้นโดนไล่ออกเป็นขโยงแม่ไอคอมเมนต์นี้มันเหมือนรู้เลยนะครับว่าน้ากำลังอ่านข่าวมันอยู่ส่วนคนเขมรบางคนก็ออกมาเรียกร้องนะครับว่าตอนนี้กระทรวงแรงงานของกัมพูชากำลังทำอะไรอยู่ก่อนหน้านี้เคยออกมาสร้างความมั่นใจให้กับแรงงานเขมรทุกคนไม่ใช่เหรอว่าถ้าเรากลับมาจากที่ประเทศไทยเราจะมีงานทำกันครบทุกคนแล้วนี่ดูสิ่งที่เกิดขึ้นสิแรงงานที่กลับมาใหม่ยังหางานทำไม่ได้ส่วนแรงงานเก่าที่เคยมีงานทำดันตกงานแล้วก็มีเขมรบางคนนะครับโทษไปที่อเมริกาด้วยนะประมาณว่าอเมริกาเนี่ยขึ้นภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้โรงงานนั้นอยู่ไม่ได้และต้องปลดคนงานออกก็มีการออกมาวิเคราะห์ยกใหญ่เลยนะครับสำหรับคนเขมรอย่างไรก็ตามนะครับเท่าที่น้าหงออกไปหาข้อมูลดูเนี่ยเขาบอกว่าโรงงานนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องการไม่จ่ายค่าแรงของพนักงานมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วนะครับและทุกครั้งที่มีปัญหาไม่ยอมจ่ายค่าแรงกับพนักงานเนี่ยรัฐบาลก็ไม่เคยออกมาช่วยเหลืออะไรพวกเขาเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับซึ่งครั้งนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่แรงงานเขมรทุกคนจะไม่ได้ค่าแรงกันนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่ามีโรงงานจีนในประเทศกัมพูชาเนี่ยสั่งปลดพนักงานเขมรรวดเดียวแปดร้อยคนพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกก็บอกว่ามีความเป็นไปได้หรือเปล่าว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเราจะเปลี่ยนผู้นำของเราเพราะเขารับปากเราไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วแต่ก็ไม่เคยทำได้เลยแม้กระทั่งครั้งล่าสุดขนาดมีปัญหากับประเทศไทยและรับปากเราว่าถ้ากลับกัมพูชาจะมีงานการให้ทำเหมือนประเทศอื่นๆแต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผมเป็นหนึ่งคนที่ทำงานอยู่บริษัทแห่งนี้อยากจะบอกว่าอย่าไปเชื่อกับการยั่วยุของสื่อบางสื่อโดยเฉพาะสื่อจากประเทศไทยและสื่อพวกฝ่ายค้าน การไล่ออกในครั้งนี้มีการระบุเอาไว้เป็นหนังสือชี้แจงเอาไว้ชัดเจนและมีบางคนที่ได้รับเงินชดเชยกันไปบ้างแล้วเพราะฉะนั้นอย่าทำให้เรื่องนี้มันใหญ่มากจนเกินไปไม่งั้นเดี๋ยวพวกบ้านเลขที่สองจะดูถูกเราได้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ากระทรวงแรงงานเขมรทำอะไรกันอยู่ถึงปล่อยให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็บอกเองไม่ใช่หรอว่าโรงงานในกัมพูชาต้องการแรงงานมากมายอย่าบอกนะว่าหลังจากที่พนักงานเหล่านี้โดนปลดแล้วจะสามารถหางานใหม่ให้กับพวกเขาได้ในทันที คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านี่แหละผลกระทบของภาษีทรัมป์บริษัทขนาดใหญ่ไม่สามารถที่จะแบกรับรายจ่ายได้ไหวทางเลือกที่ดีก็คือการปลดพนักงานออกคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากระทรวงแรงงานเขมรว่าไงในรับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะว่ากัมพูชาเนี่ยมีความต้องการแรงงานสูงมากแต่ดูสิ่งที่เกิดขึ้นสิแรงงานเก่าโดนไล่ออกแรงงานใหม่หางานทำไม่ได้สิ่งที่คุณพูดทั้งหมดที่บอกว่าแรงงาน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนจะมีงานทำอยู่ที่ไหน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามีความเชื่อมั่นว่ารัฐบาลไม่สามารถจะทำอะไรโรงงานนี้ได้เพราะเจ้าของเป็นคนจีนและมันก็เกิดปัญหาแบบนี้อยู่บ่อยครั้งแต่ก็ไม่มีการแก้ไขอะไรเลยจากทางรัฐบาลคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่ต้องกลัวครับพี่น้องวันนี้เราโดนไล่ออกเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มีงานใหม่ ผมยังคงเชื่อและศรัทธากับคำพูดของผู้นำนายฮุนเซนและนายฮุนมาเน็ตว่ากัมพูชาเรากำลังจะเจริญรุ่งเรืองและกำลังจะมีโรงงานต่างๆเข้ามาเปิดในกัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเชื่อเถอะว่าการประท้วงครั้งนี้จะไม่ทำให้ทุกคนได้ค่าชดเชยเพราะโรงงานนี้มันมีปัญหาแบบนี้อยู่บ่อยครั้งเผลอๆทางรัฐบาลจะออกมาสั่งด้วยว่าห้ามลงถนนประท้วงเรียกร้องอะไรแบบนี้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายังไงกันเนี่ยกระทรวงแรงงานบอกว่ามีโอกาสมากมายกับการทำงานในกัมพูชาและกำลังล่อแรงงานทุกคนกลับจากประเทศไทยแต่ในความเป็นจริงคือโรงงานเก่าปลดพนักงานออกแล้วโรงงานใหม่เท่าที่ได้ตามข่าวมายังไม่มีการลงทุนอะไรเลยจากบริษัทต่างชาติแล้วรัฐบาลจะเอางานไหนมาให้ประชาชนได้ทำกันคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพี่น้องทุกคนการโดนเลิกจ้างในครั้งนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะให้โอกาสตัวเองในการเปลี่ยนงานและพัฒนาทักษะระหว่างที่รอโรงงานใหม่นั้นเปิดและเพื่อเงินเดือนที่สูงมากขึ้นพี่น้องทุกคนไม่ต้องเป็นกังวลไปคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเช็คข่าวดีๆคอมเมนต์ทุกคนเวลาเห็นข่าวเราต้องใช้การคิดวิเคราะห์และแยกแยะอย่าเชื่อข่าวที่มันทำลายประเทศไม่มีประโยชน์ที่เอาข่าวแบบนี้มาลงไว้บนโลกโซเชียล คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการประท้วงแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องน่าอายอะไรทุกประเทศก็มีการประท้วงเพราะฉะนั้นการทำข่าวแบบนี้มันไม่ถือเป็นการทำลายประเทศคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพวกคนหัวรุนแรงที่ประเทศไทยพวกเขาได้รับประโยชน์จากการรายงานข่าวนี้รบกวนพี่น้องชาวเขมรทุกคนอย่าพยายามให้ข่าวนี้มันโด่งดังมากจนเกินไปอ่ะก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับก็สรุปง่ายๆเลยนะแทบจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คือคนเขมรเขาก็จะเซ็งแซ่กันทั้งนั้นเลยนะครับเพราะก็อย่างที่บอกนะครับณปัจจุบันนี้เนี่ยงานที่กัมพูชาเนี่ยมันค่อนข้างจะจำกัดนะครับคนเก่าเนี่ยถ้าโดนปลดก็ไม่รู้จะไปหางานใหม่ที่ไหนส่วนแรงงานกัมพูชาที่กลับมาจากประเทศไทยเนี่ยก็เข้ามาแย่งงานกันอีกนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยขาดแคลนงานกันมากๆนะครับก็ยังไงรบกวนคนเขมรทุกคนนะครับถึงจะไม่มีงานทำที่กัมพูชาเนี่ยก็ไม่ต้องเดินทางกลับมาทำงานที่ประเทศไทยนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยประเทศไทยรู้ไส้ลูกพุงคนเขมรกันแทบจะหมดแล้วนะครับว่าคนเขมรเนี่ยนิสัยเป็นยังไงนะตอนเช้าพูดอย่างตอนเย็นพูดอีกอย่างแถมขี้เคมอีกต่างหากแล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วยกันละกันนะจ๊ะและส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของน้าแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวัสดีครับ